สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพรม เอ้ย อำเภอพิชัยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เห็นอยู่ข้างหน้ากันตอนนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักนะคะ สนถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ซึ่งอดีตก็จะมีรถประจำทางอยู่ ก็ที่บ้านก็จะเรียกกันว่ารถเมล์แดงนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้วิ่งแล้ว ก็จะมีจะเป็นลักษณะของรถตู้มากกว่านะคะ ในการที่จะมาวิ่งในพื้นที่นี้ สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งให้ผลผลิตแล้วของบ้านหัวบึงเลย ถ้า ถ้าใครอยู่พญาแมนนะคะ ก็จะรู้จักกันว่าบ้านหัวบึง ว่าตรงบริเวณนี้เลย ก็จะขึ้นอยู่กับหมู่สามนะคะ ตำบลท่ามะเฟือง แปลงนี้นะคะ สวนทุเรียนนะคะ ก็จะปลูกไว้เต็มสวนเลย และรวมถึงมะม่วงนะคะ มะม่วงน้อยหน่ามะพร้าว แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยที่อยู่ในพื้นที่ ก็เอกสารเป็นโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ หน้ากว้างของแปลงก็ประมาณสัก ยี่สิบ เมตร สำ- สำหรับแปลงนี้นะคะ มีการถมดินพื้นที่โดยด้านหน้านะคะ เอาไว้เพื่อที่จะสามารถที่จะปลูกบ้านหรือทำบ้านน็อกดาวน์ได้ ก็ด้านหน้าของถนนนะคะ ที่เป็นแนวเขตด้านหน้าเป็นของทางหลวงก็จะเป็นพื้นที่ว่างหน้ากว้าง เอ่อ ก็จะอยู่สักประมาณเกือบๆสองงานด้วยกัน บริเวณรอบข้างก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านบริเวณข้างเคียง รวมถึงด้านขวาของตัวที่นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านด้วย อันนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้าน ก็ไม่ต้องกลัวขโมยขโจรเลยนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านข้างกันก็จะมีปลูกข้าวเอาไว้อยู่ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็ต้นทุเรียนก็เติบโตได้ดีเลย ซึ่งปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ เป็นปีแรก ต้นก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ ก็มีทั้งกล้วยทั้งทุเรียนนะคะ อยู่ทั้งสวน แล้วก็ยังมีมะปรางมะยงชิดด้วยนะคะ สำหรับสวนนี้ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็ทุเรียนหมอนทองมีหลงมีหลินนะคะ อยู่ในแปลงคละๆกันอยู่ มีก้านยาว ก็จะรวมๆอยู่สักประมาณ สามสิบ กว่าต้นด้วยกันนะคะ นะคะ สำหรับท่านที่สนใจ แล้วก็ระบบน้ำก็เป็นระบบสปริงเกอร์นะคะ เป็นระบบการให้น้ำระบบของสปริงเกอร์ มี submerse นะคะ มีประปา มีไฟฟ้า ปลูกบ้านหลังเดียวจบแล้วนะคะ ในพื้นที่นี้ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลย ได้ยินเสียงนกเขานะคะ ร้องอยู่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศแล้วก็ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านอีก ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบเลย เพื่อนบ้านก็เป็นมิตรนะคะ แน่นอนไม่มีไม่ต้องกลัวขโมยเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงนี้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจบอกว่าวันนี้อยากได้สวนทุเรียนนะคะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โตสักที สวนนี้ให้ลูกแล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองล้านบาทเท่านั้นนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงานกับ หกสิบ ตารางวา เอกสารโฉนดนสสี่คุดแดงด้วยนะคะ ก็ไม่ได้เป็นแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะคะ ที่ให้ลูกแม้กระทั่งน้อยหน่านะคะมะปรางมะยมก็ให้ลูกหมดแล้วนะคะ ยาวตลอดแนวแล้วก็ตัดทำความสะอาดไว้ดีมากเลยอ่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านท่ามะ เอ่อ บ้านท่ามะเฟืองหมู่สามนะคะ ตำบลอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็หลายแปลงนะคะ วันนี้ลิ้นก็จะพันๆกันสักนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ มีการติดไฟติดสเมิร์ทไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือปลูกบ้านหลังเดียวจบเลยนะคะสำหรับแปลงนี้สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ เพจพิษณุโลก by ที่ดินพิษณุโลก by จี สอง นะคะ